เมื่อช่วงเบรกที่แล้วอาจารย์ทิ้งท้ายไว้วรรคทองเลยนะคะ <laughs> ถ้าแก้ปรองดองไม่ได้ประเทศไทยเดินต่อไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าย้อนดู 3 ปีคสช.เนี่ยตอนแรกคนมีความหวังเหลือเกิน สิงหา 57 เนี่ยว่าเข้ามายุติปัญหาความแตกแยกระหว่างสีเสื้ออะไรก็ตามเนี่ยนะคะแต่พอเวลาผันผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าก็กลายมาเป็นคู่ขัดแย้งเองตรงนี้ค่ะอาจารย์ แล้วก็เงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นมา
มัน
มันเหมือนกลับไปสู่จุดเดิม
ผมว่าอย่างนี้หรือเปล่าตรงพรช่วงนี้ช่วง period time ตอนนี้เป็นช่วงอะไรที่มัน
ค่ะ
เหมือนจะเปลี่ยนผ่านบางเรื่อง
อืม
ตอนนี้มันจะมีเหตุการณ์มีอะไรต่างๆนี้ขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความอย่างเช่นวันที่2เนี่ยคดีของท่านนายกสมชาย ท่านพัชรวาทสุชาติและผู้นี้จะเข้าใช่ไหมตัดสินละเพราะฉะนั้นจะออกมาไงนี่ก็น่าติดตามนะน่าตื่นเต้นนะ
ครับ
ว่าจะออกมาไงแล้วก็25 สิงหาอีกทีหนึ่ง อดีตท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็จะออกมาไงอันนี้ก็ช่วงหนึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ สัปดาห์นี้มั้งก็น่าจะมีโปรดเกล้า กฎหมาย2ฉบับลงมาและ2ฉบับนั้นก็จะเกิดคณะทำงานใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
นะถ้าเผื่อนับถึงรัฐบาลของคสช.เนี่ยคณะที่ทำงานอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาเป็นรอบที่3แล้วนะ หรือจะรอบที่4ต่อไปเราก็ยังไม่รู้นะ หรือจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ต่อไปอีกฉบับหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ยังอยู่กันเพราะมันถูกทำปฏิรูปต่อปฏิรูปซ้ำๆกันแม่มาถึงตรงนี้แล้วนะคณะสองคณะนี้ก็จะมาทำอีกแล้วทั้งปฏิรูปยุทธศาสตร์นะ เพราะคณะยุทธศาสตร์นี่จะอยู่5 ปี
อืม
คณะปฏิรูปนี่ก็จะอยู่จนกระทั่งถึง ปลายปี
ค่ะ
61 ถึงจะหมดอายุนะครับก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
อาจารย์ทำไมครับอ๋อโทษผมยังทำไมผมมีความรู้สึกว่าผู้มีอำนาจบางส่วน คิดว่าไม่ต้องปรองดองอะไรเลย แต่ว่าหนึ่ง อะไร ช่วยเหลือคนจน อะไรประชารัฐช่วยคนจนอะไรต่างๆแล้วก็แบบว่า
ใช่แล้ว
สอง
เดินตามกฎหมาย
EEC Thailand 4.0 อันนี้ก็คือแบบภาคธุรกิจก็จะพอใจ อันนี้ก็อันแรกก็ คนยากคนจนก็จะพอใจ อันที่สามก็อาจจะทำเรื่อง คุณภาพชีวิตเรื่องอะไรต่างๆเรื่องป่าเรื่องน้ำอะไรต่างๆที่คนชั้นกลางในเมืองพอใจ แล้วก็คิดว่า ทำอย่างเงี้ยแล้วก็จบไม่ต้องคนที่ไม่พอใจความไม่ยุติธรรมคนที่ไม่พอใจปัญหาทางการเมืองคนที่ไม่พอใจอะไรต่างๆเนี่ย
จะหมดไป
ขัดขืนไม่ได้ อยู่ในภาวะที่ขัดขืนไม่ได้ไงก็ยอมคือจะมาก่อเหตุก่ออะไรก็ไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยม็อบก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ก็จำยอมอยู่กันไปอย่างนี้แล้วก็คิดว่าทำสามอย่างนี้แล้วมันจะแก้ปัญหาประเทศได้
คือผมมองอย่างนี้ว่าอันเนี้ยมองเป็น รูปแบบวิธีการแนวคิดแบบนี้กับแบบของประเทศจีน ประเทศจีนเนี่ยก็ต่อต้านรัฐบาลรุนแรงมากนะแต่จีนเชื่อแน่ว่าเมื่อจีนทำ ทุกอย่างแล้วประชาชนมีความสุขมีรายได้ดีขึ้นเนี่ย ก็จะเลิกตรงนั้นหมดแล้วคนจีนเลิกไหมก็เลิกไปเยอะมากเลย ได้นี่ตัวอย่างจากประเทศจีนนะแต่อย่าลืมว่าต้นทุนประเทศจีนเนี่ย แล้วก็ต้นทุนของเขากับของต้นทุนเราเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเพราะต้นทุนของเขาเนี่ยที่ดินเป็นของรัฐหมด แล้ววิธีการจัดการเขาเนี่ยไม่เหมือนเรานะ อย่างของเขากว่าเขาจะขึ้นถึงสภาโพลิตบูโรของเขาเนี่ยเขาต้องสร้างตั้งแต่รากหญ้าเลยนะ
ค่ะ
ทหารเนี่ยตั้งแต่พลทหารนะ
อืม
พลทหารใครเก่งเป็นทหารเป็นในสิบการเมืองในสิบการเมืองใครเก่งเป็นผู้หมวดการเมืองผู้หมวดเก่งเป็นผู้พันการเมือง
อืม
เป็นผู้การการเมืองเป็นผวพลการเมืองเป็นจนกระทั่งตาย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 ขึ้นไปโอ้โหมันมีรากนี่อย่างลึกมากนะบ้านเราไม่มีรากมันตีนมันลอยจากพื้นหมด
อืม
ทุกคนบางคนที่นั่งอยู่นี่อาจจะไม่เคยทำงานกับประชาชนข้างล่างเลยด้วยซ้ำไป
ครับ
ผมเชื่อแน่อย่างนั้นนะ
อืม
เห็นหลายคนเลยบางที ไม่รู้ว่าประชาชนเขายากจนเขาเป็นยังไงประชาชนเขาอยู่กินยังไงแต่ละวันเนี่ยมันคนไม่รู้หรอก นะอันเนี้ยผมว่าประเทศไทยเราขาดตรงนี้ต่างหากเพราะฉะนั้นเวลาแก้ปัญหาอะไรจึงไม่เข้าใจสังคมและบริบท อย่างแท้จริง
สิ่งที่อาจารย์เข้าใจ
แล้ววิธีคิดแบบจีนอย่างเงี้ยมันจะไปได้ไหม
ไปได้แต่ว่าเราไม่มีต้นทุนแบบเขาเลยนะ เพราะว่าจีนเนี่ยยิ่งทำยากกับเราอีกเป็น100 เท่านะเพราะประชากรเขา
อืม
1,200 1,300 ล้านคนนะ มันมากกว่าเรา20 เท่าเลยนะ
ครับ
แต่เขาทำได้อะ ทำได้หมายว่าก้าวไปจนกระทั่งเศรษฐกิจดีแต่ก่อนเนี่ยผมจำได้เลยนะเมืองจีนเนี่ยคนจะออกไปนอกประเทศเนี่ยเขาไม่ให้ออกเลยนะ
ครับ
อืม
แต่วันนี้ถามว่าเขาออกนอกประเทศแล้วมีใครไม่กลับบ้างไหมไม่มีอีก เห็นไหม มันได้มาถึงตรงนี้แล้วมันทำไมคนก็ลืมเรื่องการเมืองเก่าๆหมดอีก
อืม
แต่ก็ยังมีขังรางวัลโนเบลตายแต่มันก็แบบคนก็ฮะ
ยังมีฮะ ยังมีฮะแต่ว่าก็น้อยละน้อยกว่าแต่เดิมนี่ไง เราจะทำอย่างนั้นเขาได้ไหม ผมว่า
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวคนจะสับสนว่านี่กำลังปฏิรูปไปสู่ตรงนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ผม
นี่ละชูวัฒน์พูดกันดีแล้วผมจะเล่าชูวัฒน์ฟังนี้นะ
ยกตุ๊กตาว่ามีคนคิดอย่างนี้
ประเทศจีนประเทศคอมมิวนิสต์นะแต่กลับเชื่อในเรื่องการกระจายอำนาจ
อืม
ยอมกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น 60% นะส่วนกลางแค่ 40% แล้วเชื่อว่าเขาเชื่อว่าเมื่อกระจายอำนาจไปแล้วท้องถิ่นจะเจริญ แล้วเขาบอกเมื่อท้องถิ่นเจริญแล้วประเทศจะเจริญเมื่อประเทศเจริญแล้วจะเป็นประชาธิปไตยอ้าว
อืม
เวลาทีนี้ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์กลับมีความฝันจะเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
แต่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยฝันอะไรอยู่
อืม
<laughs> ฝันอะไรอยู่นี่ไงที่ผมจะทิ้งเอาไว้ตรงนี้ว่า
คือ
ไม่
สาเหตุที่ปรองดองมันไม่ไปไหนนี่มันใช้กลไกแบบระบบความวิธีคิดระบบราชการไหมคะเพราะมันก็มีตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการคณะกรรมการอ่ย่างนี้อยู่ตลอดเวลาค่ะอาจารย์
ใช ใช่ครับใช่
คืออยากให้อาจารย์ประเมินศักยภาพว่าไอ้โครงสร้างที่เราออกแบบใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยแผนปรองดองความปรองดองทั้งหมดแก้ปัญหาทั้งหมดที่อาจารย์พูด6ภารกิจจะไปอยู่ในคณะกรรมการปฏิรูปประเมินศักยภาพทีฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรได้ผลไหม
อืม
เออคือ
ในภายใต้ระบบราชการอย่างที่คุณตรงพร
อย่างนี้ ตอนนี้มัน อำนาจมันถูกเปลี่ยนถ่ายไปเยอะนะ ตอนนี้อำนาจมันถูกเปลี่ยนถ่ายไปอยู่กับราชการเยอะมากเลย ผมกับ คือตรงนั้นคือตัวปัญหาตั้งแต่ที่ผ่านมา
อืม อืม
ปัญหาไงปัญหาก็คือแต่ก่อนเนี่ยราชการเขาถึงยาก ประชาชนจะเข้าไปหาราชการเนี่ยโหขั้นตอนเยอะ พูดต้องไป ยื่นเสนอต้องร้องเรียนอย่างนู้นอย่างนี้ยากมากเลยนะเขาถึงไปหานักการเมืองไง แล้วนักการเมืองเขาก็เลยแบบว่าอ้าวมาหาเขาเขาก็มีเขาแก้ปัญหาให้ได้เขาก็เลยไปหานักการเมืองกันหมด นะ แต่วันนี้รัฐบาลก็พยายามเหมือนกันใช้ศูนย์ดำรงธรรม นะศูนย์ดำรงธรรมทำคือรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ส่งให้ไปแก้ปัญหาแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เชื่อในการที่จะ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันจะไปอยู่ที่รัฐหมดเนี่ย มันไม่ได้
อืม
นะเพราะรัฐเรานี่เป็นรัฐที่ใหญ่มากเลยนะถ้าเราเทียบกับสแกนดิเนเวียเนี่ยที่กระทรวงหนึ่งก็มีแค่ไม่กี่ร้อยคนเนี่ยของเราล่อกระทรวงหนึ่งเป็นแสนๆคนน่ะ มันใหญ่โตจนเกินไปจนกระทั่งแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ นายกท่านก็รู้ท่านยังถึงได้บ่นเลย มันมีกฎหมายกฎหมายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยติดขั้นตอนหมดทุกอย่าง
อืม
ต้นไม้ท่านยังพูดเลยต้นพยุงต้นหนึ่งล้มเนี่ย ไม่มีใครแก้ปัญหาทำอะไรให้ได้เลยนะก็ต้องปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บ่นว่าทำไม ไม่ทำเรื่องกฎหมายกฎหมายอะไรให้มันตอบสนองอะไรตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าท่านมีอำนาจแล้วท่านจะสามารถแก้ได้ทุกอย่างนะม.14 ไปย้ายต้นพยุงมันก็ไม่ได้อีกนะมันก็ยุ่งอีกเพราะฉะนั้น ผมว่าอย่างนี้กะผมว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาที่มันสลับซับซ้อน อย่างรากลึกนี่เยอะแยะมากมายเลยจนที่เรายังเข้าไม่ถึงอย่างที่ผมก็เคยพูดว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีสีเทาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจหรือเรื่องการเมืองหรือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยสีเทาเยอะมากเลย
หรือราชการด้วย
รวมราชการด้วย ไม่มีการเหมือนที่พูดประชุมกันบอกว่าเราปฏิรูปเพื่อแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน อาจารย์ท่านหนึ่งครับบอกว่าใช้เวลา100 ปี แต่พูดเฮกันเลยว่าแต่ท่านพูดตรงนะ100 ปีเนี่ยจะได้หรือเปล่าไม่รู้แก้ปัญหาทุจริตเนี่ยมันอย่างลึกเข้าไปอยู่ในทุกอนูในร่างกายคนหมด
อืม อือฮึ
นะยาก นะโดยเฉพาะใน
เป็น
แต่มันก็ไม่มีประเทศไหนในโลกแก้ได้หรอกครับ
ระบบราชการ แก้ไม่ได้แต่ทำให้น้อยลง
มีแต่มากน้อยเท่านั้นเอง
ทำให้น้อยลง
มันต้องทำหลายอย่างพร้อมๆ
ทำอะไร
แต่นี่อาจารย์ประเมินแล้วใช่ไหม
ประเมินแล้วผมประเมินหมดแล้วล่ะผมอยู่ชีวิตกับเรื่องพวกนี้มาก็
แต่ทีนี้
20 ปีแล้ว
ถ้าเราปรองดองไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดนั้นไม่ได้เนี่ยมันมีเหยื่ออยู่จำนวนมากเหยื่อเฉพาะหน้าคนจำนวนมากอยู่ในคุก ด้วยประเด็นทางการเมืองเหยื่ออีกก็คือเรื่องประเทศไทยจะต้มกบ ค่อยๆตายไปเรื่อยๆอันนี้เนี่ย เราสร้างการรับรู้กับรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจรัฐ
ผมว่าเขาทราบนะ เพราะตัวเลขอย่างที่
แต่ทำอะไรไม่ได้เหรอ
จุวัฒน์พูดเนี่ย คุกเราเนี่ยมีพื้นที่ให้คนเข้าคุกได้ประมาณ100,000 คนเราล่อไป300,000 กว่าแล้ว อันนี้ก็ปัญหาเหมือนกันปัญหาเรื่องอำนวยความยุติธรรมนะ
ครับ ใช่
เราออกคดีความที่ยังไม่ได้ถูกตัดสินอะไรในเข้าคุกหมดเลยทุกอย่างเนี่ยก็เป็นปัญหาหมด นี่ปัญหาที่ต้องปฏิรูปเหมือนกัน
อืม
แต่สิวัฒน์ลองดูสิจับเรื่องไหนเนี่ยมันมีปัญหาหมดเลยของเราเนี่ย มีปัญหาที่ต้องแก้หมดเลยอะ แต่มันแก้เฉพาะจุดก็ไม่ได้ผมว่ามันต้องแก้ระบบเป็นระบบองค์รวมให้หมด
แต่ก็ไม่มีใครแก้ระบบราชการได้เนี่ย
อันนี้ยากสุด นั่นคือพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุด
อืม
เพราะตอนนี้ ก็คือรัฐบาลก็คือระบบราชการอยู่แล้วก็มาจากระบบราชการ
อาจารย์พยักหน้าอย่างเดียว
แล้วอาจารย์ไม่เคยได้ยินใครคิดจะแก้บ้างเลยเหรอฮะ
ให้ผมเนี่ยไปนั่งเป็นนายกผมก็แก้ไม่ได้
อืม
ผมว่ามันต้องใช้เวลาพอสมควรนะ
ผมถามเรื่องหนึ่งอาจารย์นะ เมื่อเป็นรัฐบาลคือ คิดแทนในรัฐบาลเนี่ยอาจารย์ประเมินว่าคนในรัฐบาลเนี่ยเขารู้ไหมว่าไอ้ตอนนักการเมืองอ่ะไม่มีมาตรา 44 เนี่ยเขาลำบากยากเข็ญยังไงในการผลักดันนโยบาย
ผมว่าเขาต้องรู้แล้วล่ะ นะเพราะว่าไม่มีมาตรา 44เนี่ยมันลำบากไหมแต่ละเรื่องเนี่ยที่มันไม่สามารถถ้าใช้ระบบราชการใช้กฎหมายที่ปกติเนี่ย มันอาจจะหมดอายุความหมดทุกอย่างเลยก็ได้ใช่ไหมขนาดใช้อย่างนี้ยัง มันใช้อย่างนี้ก็ยังไม่ได้เสด็จน้ำยังไม่เสร็จนะ แม้แต่ใช้มาตรา 44เนี่ยก็ไม่ใช่จบนะเพราะฉะนั้นจะต้องรู้แล้วเราวันนี้คือปัญหามันไม่ใช่ว่าแก้กันได้ง่ายๆหรอก
ค่ะ ค่ะถ้าอาจารย์บอกว่าทำเรื่องปรองดองมา 20 ปีแล้วเนี่ยอย่างช่วงพลเอกสนธิท่านก็รับทำงานใช่ไหมคะสมัยดร.คณิต
ใช่
ณ นครชุดของอาจารย์อเนกในสถาบันพระปกเกล้าก็มีผลงานมาต่อเนื่องเนี่ยนะคะคือช่วงนั้นก็เป็นรัฐบาลพลเรือนแหละคือแนวคิดเหล่านี้ที่ได้มีการศึกษาเยอะมากเนี่ยช่วงไหนที่มีการผลักดันแล้วออกไปสู่แนวปฏิบัติได้มากที่สุด
คือตอนอาจารย์คณิตเนี่ยท่านทำปฏิบัติไปด้วยนะ จำได้ไหมว่าท่านเชิญแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายมาพูดคุยด้วย
ครับ
แล้วท่านเชิญต่างประเทศมาด้วยอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ทำผมยังคิดอย่างนี้ว่าที่จริงต้องมีคณะอย่างนั้นแต่ข้อเสียประเทศไทยคือเวลา เขาทำงานแล้วท่านไม่ให้อำนาจและให้ความต่อเนื่องกับเขา พอทำจบแค่เอกสารนั่นก็จบแล้วแทนที่จะเอาเอกสารเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมแล้วขับเคลื่อนต่อไป
อืม
ถ้าเกิดขับเคลื่อนต่อไปผมว่าเขาทำได้อีกเยอะนะอย่างอาจารย์คณิตที่ทำมานะผมก็อยู่ในช่วยอยู่ในทีมของเขาด้วย
แต่ตอนนั้นรู้สึกว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตั้งคณะกรรมการดำเนินการให้เป็นไปตามคปป.แล้ว
ใช่ก็มาทำต่อไงที่อาจารย์คณิตเสนอเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาปุ๊บก็มามีปยปไอ้มีปคปไง
ก็ยังฮะ ฮะ
แล้วก็มาทำเรื่องเยียวยาก็ทำต่อเนื่องมาแล้วถ้าเกิดทีมอาจารย์คณิตยังอยู่ก็จะให้ consult ได้ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงที่คุณให้เสนอแนะไว้เนี่ยมันสามารถทำต่อเนื่องไปได้ ทำต่อเนื่องไปได้แล้วยังทำที่ก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมแต่เราเนี่ยข้อเสียก็คือว่าพอเสนอไม่ถูกใจแล้วปั๊บก็ไป พอจบ เพราะจะเห็นว่าอาจารย์คณิตเสนอก็ไม่ใช่ว่าใครจะพอใจนะ
อืม
ครับ ทั้งหมดเนี่ยฮะอาจารย์ฮะ ถ้าจะทำให้ประเทศกลับมาเหมือน10 ปีที่แล้วเนี่ย
เหมือนที่เป็นไปไม่ได้แล้วในชีวิตจริง
โอ้อาจารย์จะไม่มีจุดคันงัดสักจุดเลยเหรอฮะ
ไม่ มีฮะไม่มีจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงหมด
ต้องเริ่มทำตรงไหนก่อน
แต่หมายความว่า ยังแตกแยกกันแต่อยู่ร่วมกันได้ไม่ได้เหรอฮะ
ก็ใช่ต้องยึดต้องแบบนั้นนะ
ฮะ จะต้องเริ่มทำจากจุดไหนก่อน
และประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้มาตลอดไงอย่างที่ผมบอกว่ามันแตกแยกกันมาตั้งแต่2475แหละ ไปดูที่ว่า2475เนี่ยบอกที่ผมบอกว่าทุกๆ20 ปีเนี่ยมันแตกแยกใหญ่ทุกครั้งอะ 2475นะ2495จอมพลป.แล้วมา141 14 ตุลา16มา
16 19
35แล้วก็มาถึงเนี่ยละปี55แล้วมันจะต่อไปอีกครบ100
ประมาณนั้นใช่
ปีประชาธิปไตย2575แล้วจะให้มันแตกแยกนี้ต่อไปเหรอถ้าเผื่อไม่แก้
แต่ เราไม่เคยแก้เนี่ยฮะ
ไม่เคยแก้ฮะ
ทุกครั้งที่เราแตกแยกคือฝ่ายชนะก็ฝ่ายชนะก็
ซุกไว้ตลอด
อะไรอ่ะ ทำให้ฝ่ายแพ้เนี่ยสู้ไม่ได้แล้วก็ฝ่ายชนะก็เดินต่อไป
ไม่เคยแก้มา80 กว่าปีแล้วอะ แล้วเหลืออีก10 กว่าปีจะครบ100 ปีเนี่ยคุณไม่คิดจะแก้เลยเหรอ ผมถึงก็ตั้งคำถามไว้
ขออีกสักคำถามได้ไหมฮะไม่เกี่ยวกับปรองดองแต่ว่าอาจจะเกี่ยวในระยะยาวคือว่า
ค่ะ
ความคิดของทหารรุ่นใหม่เนี่ยเขาเข้าใจอย่างที่อาจารย์สอนเขาไหมฮะ
เข้าใจไหม อาจจะมีบางส่วนเท่านั้นเองนะเพราะว่าทหารเขายังเป็นทหาร เพราะว่า จริงๆเราก็อยากเปิดหลักสูตรอะไรนี้อยากให้ทหารเขามาเรียนเยอะแต่ทหารเขาไม่ค่อยมาเรียน
อืม
นะ อาจจะกลัวผมล้างสมองเขามั้ง เพราะว่าผมมันเป็นความคิดมันอาจจะเป็นนักสันติวิธีนะ คือมองอะไรที่เป็นเชิงบวกมากกว่า นะเพราะนั้นก็ แต่ทหารเขาจะฝึกมาเพื่อใช้กำลังอะไรเงี้ย นะก็มีปรับเปลี่ยนไปบ้างแต่ยังไม่มาก ถ้าเผื่อจะพูดถึงปรับเปลี่ยนนะมันต้องรื้อระบบการสอนการเรียนหมดเลยนะ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างนักทหารเนี่ย คุณจะมีรบอย่างนี้อีกแล้วในโลกนี้พูดง่ายๆ แล้วเป็นอย่างนี้มาชั่วอายุผมเลยอ่ะที่ผมรับราชการมาเนี่ย ไม่เคยมีรบอย่างที่เราเรียนเลย เพราะนั้นมันต้องรื้อหมดเลยใช่ไหม
อืม
แล้วต่อไปนี้คุณจะต้องอยู่กับเรื่องประชาธิปไตยนี้ต่อไปเนี่ย คุณก็ต้องเรียนประชาธิปไตย
อืม
ว่ารูปแบบประชาธิปไตยมันเป็นไงแต่ละประเทศเนี่ยเขาเป็นยังไง แล้วทหารกับประชาธิปไตยเนี่ยมันอยู่ร่วมกันยังไงในแต่ละประเทศแล้วมันถึงได้อยู่ร่วมกันได้ผมว่าต้องไปเรียนพวกนั้นทั้งหมดเลยนะ เรียนแบบเดิมเพื่อไปรบอย่างเดียวมันจะหาที่รบไม่ได้แล้วในโลกนี้
ค่ะ
แต่มันเหมือนกับหมดรุ่น5รุ่น7แล้วทหารที่เข้าใจการเมืองจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับน้อยลงเยอะเลย
ผมว่าจงจะน้อย ยิ่งไม่ได้ค่อยสัมผัสการเมืองเท่าไหร่ ของผมยังสัมผัสเพราะว่ามันอยู่กับการปฏิวัติเรื่อย
ค่ะ
<laughs> เวลาปฏิวัติต้องใช้บริการเนี่ย
ครับ
วันนี้เราได้มองฟังมุมมองของอาจารย์เอกชัยศรีวิลาศนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการสร้างความปรองดองซึ่งพลเอกเอกชัยก็ยอมรับค่ะว่าการปรองดองในยุครัฐบาลคสช.นั้นเป็นการปรองดองภายใต้ข้อจำกัดของระบบราชการเพราะว่าระบบราชการมามีกลไกหลักสำคัญในการเดินหน้ากระบวนการเหล่านี้แม้ว่ารัฐบาลจะกำหนดลดแบบล่วงหน้าว่าจะปรองดองในปี 60 แล้วส่งต่อไปให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์และคณะกรรมการปฏิรูปจนแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม 2561 และจากประสบการณ์ 20 ปีวันนี้อาจารย์ฟันธงนะคะว่าการปรองดองแก้ไม่ได้ด้วยตัวหนังสือและ ถ้าปรองดองไม่เดินหน้าประเทศไทยไม่ไปไหนวันนี้ขอบพระคุณพลเอกเอกชัยศรีวิลาศค่ะ
สวัสดีครับ
พักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Wake Up News ค่ะ เราได้ฟังแนวคิดเรื่องการปรองดองจากพลเอกเอกชัยศรีวิราชนะคะซึ่งท่านก็ทำงานปรองดองมากว่า 20 ปี แล้วหมวกอีกใบของท่านนั่นก็คือเป็นผอ.สำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลของสถาบันพระปกเกล้าสถาบันพระปกเกล้านั้นมีงานเกี่ยวกับเรื่องการปรองดองอยู่หลายชิ้นนะคะเป็นจำนวนมากทีเดียวแล้วก็มีคุณค่าน่าศึกษาค่ะรายงานของ สถาบันพระปกเกล้านะคะเรื่องของการวิจัยสร้างความปรองดองแห่งชาติที่เป็นการรายงานต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองนะคะสภาผู้แทนราษฎรเมื่อเดือนมีนาคม 2555 เนี่ยเขาได้มีการถอดบทเรียนแก้ไขความขัดแย้งและสร้างความปรองดองในต่างประเทศ 10 ประเทศด้วยกันนะคะก็คือเกาหลีใต้โคลัมเบียชิลีโบลิเวียโมร็อกโกเยอรมนีรวันดาสหราชอาณาจักรอินโดนีเซียและแอฟริกาใต้ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็มีสาเหตุความขัดแย้งนี่มันแตกต่างกันลองไล่เรียงกันเลยดูค่ะคุณอธิกิจคุณชูวัฒน์คะ
ครับเอาเกาหลีใต้ก่อนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เกาหลีใต้เนี่ยระยะเวลากระบวนการตั้งแต่เริ่มเรื่องปรองดองเนี่ยนะฮะของเขานี่ใช้เวลา10 ปีนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2538 ถึง 2548 ฮะอันนี้เข้าใจว่ากวางจู
กวางจูครับกวางจูก็คือโอ้ยกวางจูเกิดก่อนอีก
ฮะหลังกวางจู เกิดปี 35
2520 กว่าๆจำไม่ได้แล้วแต่ว่ากวางจูนี่เกิดเวลาแต่ว่าหมายถึงว่าหลังกวางจูการปราบปรามที่กวางจูก็มีการปกครองโดยรัฐบาลทหารมาอีกช่วงหนึ่ง
อ่ะ ใช่ใช่ ครับ
จนกระทั่งมาถึง รัฐ ชุนดูฮวาแล้วก็ใครนะเดี๋ยวอีกคนคือสองคนนะฮะ
โรไตวูฮะ
โรเตวูครับโรเตวูชุนฮวานก็สองคนแต่ว่าคนหลังนี่ก็คือแบบคล้ายๆว่าถูกกดดันให้ยอมคล้ายๆกับว่าถูกกดดันให้พลังของทางการเมืองทางประชาธิปไตยมันแรง
ครับ
ก็ถูกกดดันให้ต้องทำค่อยๆทำปรองดองคือประธานาธิบดีทหารคนหลัง
ครับ
แล้วก็พอหลังจากเปลี่ยนเป็นแบบประธานาธิบดีที่มาจากเลือกตั้งเต็มๆประชาธิปไตยพลเรือนเลยเนี่ยก็กลับไปย้อนไปลงโทษ นายทหารอดีตประธานาธิบดีสองคนที่เป็นคนปราบปรามที่
อืม
ครับ
กวางจู
ครับซึ่งเขาก็วิเคราะห์
คืออันนี้ มันเต็มสูตรเลยเกาหลีนี่เต็มสูตรก็คือว่ามีการสสางความยุติธรรม
ครับ
มีการสสางความยุติธรรมแล้วก็
คือ
นำไปสู่ประชาธิปไตยเต็มๆนะฮะ
ครับก็ อันเหตุมาจากการปราบปรามประชาชนในการเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็นำไปสู่การจับนายทหารแล้วก็ประธานาธิบดี
ค่ะ
ครับ
เข้าคุกได้ซึ่
อืม
สองอดีตประธานาธิบดีที่เป็นทหาร ครับ
งก็ทำให้ลดบทบาทของ
ลงโทษเสร็จแต่ลงโทษเสร็จก็ ให้อภัย
ให้อภัย
ครับ
แต่ก็ทำให้บทบาทของกองทัพลดลง
ครับ
ไปโดยปริยายนะฮะ
ค่ะ
แอฟริกาใต้นี่ก็คือแมนเดลา
ครับแมนเดลานี่ความขัดแย้งยาวนานนะฮะอันเนื่องมาจากเรื่องคนผิวดำนะครับซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยถูกกีดกันจากการเมืองเศรษฐกิจและก็สังคมนะฮะจาก
อืม
ฝ่ายกุมอำนาจรัฐก็คือเป็นคนผิวขาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ที่เขาบอก28ถึง39นี่น่าจะหมายถึงช่วงเวลาที่หาทางออกกัน
ใช่ฮะ
อืม
คือตอนนั้นมันรุนแรงมากแมนเดลาเนี่ยที่คนบอกว่าแกเป็นวีรบุรุษแห่งสันติอะไรต่างๆเนี่ย
แกอยู่ในเรือนจำจริงๆก่อนนั้นก่อนเข้าเรือนจำแกใช่
แกวางระเบิดฮะแกก่อการร้ายนะฮะเขาบอก
ใช่ ใช่
<laughs> แกเป็นผู้แกวางระเบิดนะฮะ
แกจับอาวุธก่อน ครับแล้วก็ถูกจับในเรือนจำแล้วก็ไปรณรงค์ในเชิง
<laughs> ครับ เพราะฉะนั้นแมนเดลาเนี่ยทำผิดกฎหมายนะฮะ
ต่อสู้อย่างสันติ ครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็มีอาจารย์โสรัตน์ท่านบอกว่า
<laughs> ก็
อาจารย์โสรัตน์หงส์อารมณ์ท่านบอกว่า มันเดล่านี่ก็ทำผิดกฎหมาย
กลับ
เพราะกฎหมายมันบอกว่าให้คนขาวเท่านั้นมีสิทธิปกครองประเทศ ก็คือกฎหมายไม่ใช่สิ่งที่ถูกเสมอไป
และ ฮะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วตอนนั้นคนขาวรัฐบาลคนขาวเนี่ยก็ปลูกปั่นให้คนดำบางเผ่าฆ่ากับคนดำอีกบางเผ่า ฮะกระบวนการมันก็เลยซับซ้อนฮะการปรองดองของแอฟริกาใต้เลยใช้ระยะเวลาถึง11ปีนะฮะ 2528ถึง 2539
อืม ค่ะ ค่ะส่วน ค่ะอินโดนีเซียหรืออาเจอันนี้ค่อนข้างจะใกล้ตัวประเทศไทยหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็ส่งทหารไปในกองกำลังสันติภาพด้วยนะคะของ UN ใช่ไหมที่อาเจนะคะแต่ว่าน่าจะไปทำช่วยเรื่องมนุษยธรรมอันนี้ของอาเจนี่ 2541 ถึง 2548 นะคะสาเหตุความขัดแย้งก็คือความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติและสำนึกความเป็นรัฐอิสระในอดีต
อาเจนี่แก้ได้เพราะสึนามินะฮะ
ครับก็ สึนามิ
อืม
คือเกิดการ
เกิดสึนามิปี 47ใช่ไหมคะ
โศกนาฏกรรมใหญ่ภัยพิบัติใหญ่
คือเกิดโศกนาฏกรรมแล้วเข้าไปช่วยกันแต่
อืม ค่ะ
ครับ
จริงๆอาเจ หลายคนก็บอกว่าจนถึงบัดนี้ก็ยังมีปัญหา
ยังมีปัญหาฮะแต่จังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เจอภัยพิบัติมหาภัยพิบัติใช่ไหมแล้วก็รัฐบาลอินโดเนี่ยเข้าไปเสร็จปุ๊บก็กระจายอำนาจไปด้วย
อืม ค่ะ
คือทั้งการช่วยเหลือแล้วก็ทั้งการถอยก้าวหนึ่งเพราะนั้นก็เลยทำให้ประนีประนอมกันได้ส่วนหนึ่งนะครับนี่ก็ใช้เวลา7ปีนะฮะ
อืม
ไอร์แลนด์เหนือฮะ ระยะเวลา ยาวมากครับ
นี่การเจรจานะฮะไม่ใช่เฉพาะที่รบกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่รบกันในรบกันรุนแรงกว่านี้เยอะนะ
ฮะ ก็เป็นเรื่องของไอริชแคทอลิกนะฮะซึ่งเป็นคนส่วนน้อยถูกเลือกปฏิบัติทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม
อืม
นะครับจริงๆเป็นคนส่วนน้อยของเกาะอังกฤษไม่ได้เป็นคน
คือถ้าตามข่าวก็คือ ขบวนการ IRA ที่โด่งดังใน
ใช่
IRA
อดีตนะคะ
ฮะ
เป็นตำนาน
ค่ะ ค่ะ
เลยฮะ
อืม
26 ปีฮะ
อืม
แล้ววันด้าอันนี้ก็เป็นตำนานอีกเหมือนกันนะเป็นบทเรียนของสื่อจำนวนมากเพราะว่า
อืม
สื่อ
ความ
เราเรียกกันว่าสื่อละวันด้า
ฮะ <laughs> ก็เป็นเรื่องนโยบายแบ่งแยกและปกครองนะครับเอาสองเผ่าคือฮูตูกับ ตุซี่ฆ่ากันนะครับเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เสียชีวิตกันไปหลายล้าน
อืม
โดยมีสื่อเป็นตัวผูกนะ
นะครับ ครับก็2544ถึง2552ฮะเวลาปรองดอง8ปีนะครับมีการยอมรับกันในระดับท้องถิ่นเลยยอมรับสารภาพใครทำอะไรยังไงแล้วก็ให้อภัยกันหมด
ค่ะ อืม
ครับ ชิลีฮะ ชิลีนี่อาจจะรุ่นพี่ถึกนะฮะคืออาเยนเดครับ
ชิลีก็คือฆ่ากันอย่างรุนแรงมากเพราะว่าแบบ
ครับ
มีการรัฐประหารล้มรัฐบาลสังคมนิยมของอัลเยนเดแล้วก็
ครับ
เป็นเผด็จการปิโนเช่ที่แบบเข้ามาล้มรัฐบาลแล้วก็ฆ่าคนเยอะมากนะแล้วก็โอ้เป็นหนังอะไรก็มีนะเห็นไหมฮะหนังเอมมาวัตสัน
อืม ค่ะ
ใช่ฮะ
ก็เพิ่งออกมาเรื่องอะไรเนี่ยก็คือแบบฆ่าคนเยอะมากแล้วก็แบบถึงขนาดที่ว่าพรากลูกพรากอะไรต่างๆเขาเอาไปให้คนไปให้ทหารเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อืม
ตอนหลังมาก็มีการสะสางแต่ชิลีนี่สะสางก็ ก็อย่างยุติธรรมนะ
อืม
หมายถึงว่าปิโนเช่อะไรต่างๆก็คือแบบมีการเรียกร้องให้เอาเข้าเอาขึ้นศาลอะไรต่างๆเนี่ยคือทำได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
ทำได้ระดับหนึ่งมีการคืนไปไล่
ใช่ครับ ยึดทรัพย์อะไรต่างๆ
ไม่ใช่ยึดทรัพย์หมายถึงว่าไล่จับทหารอะไรต่างๆที่มีส่วนเนี่ยเข้าคุกนะฮะ
ครับ 17 ปีฮะของชิลีนะฮะ
ค่ะ โคลัมเบียก็นะคะระยะเวลาตั้งแต่เริ่มกระบวนการปรองดองนี่ก็ยาวนาน 26 ปีนะคะ 2533 ถึง 2559 เหตุความขัดแย้งก็คืออุดมการณ์ทางการเมืองต่างกันนำไปสู่การแย่งชิงอำนาจทางการเมืองและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
ครับฝ่ายโมร็อกโกฮะ ที่โมร็อกโกนะฮะก็เป็นเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยนะฮะก็อันนี้ก็ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับก็ใช้เวลา 16 ปีนะฮะ
ค่ะ
โมร็อกโกนี่บ้านเราอาจจะไกลหน่อยนะครับไม่ค่อยรู้ข่าวสาร
ค่ะ ทีนี้เวลามันเร่งเข้ามาคุณชูวัฒน์เราคงได้ไม่ถึง10
ครับ
ครับสรุป
ประเทศนะคะแต่ว่าปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จในการสร้างความปรองดองกรณีศึกษา10ประเทศนะคะที่ทางสถาบันพระปกเกล้าเขาสรุปมาน่าสนใจทุกข้อเลยนะคะปัจจัยสำคัญแรกก็คือเจตจำนงทางการเมืองและความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมการสร้างบรรยากาศการเปิดพื้นที่ทางการเมืองการพูดคุยกับทุกฝ่ายด้วยกระบวนการที่เป็นที่ยอมรับเหตุแห่งความขัดแย้งได้รับการจัดการภายใต้กลไกที่ชอบธรรมการมีคำอธิบายเหตุการณ์ยอมรับผิดและให้อภัยและประเด็นสุดท้ายก็คือการปฏิรูปโครงสร้างที่เป็นรากฐานความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองรวมถึงวัฒนธรรมด้วยอันนี้ก็เหมือนเป็นภารกิจที่พลเอกเอกชัยศรีวราชพูดบอกกับเรานะคะว่ามันเป็นภารกิจสำคัญที่จะต้องทำในกระบวนการสร้างความปรองดอง
ฮะ เนี่ย
ครับ
พลเอกชัยท่านก็บอกว่าเลิกเลยไม่ใช่เหรอฮะถ้า
ถ้าเขียนแต่ตัวอักษรเลิกเลย
เลิกประเทศไทย
<laughs> เลิกเลย
ฮะ
ค่ะถ้าเขียนแต่ตัวอักษรนะคะไม่
ถ้าดู 6ข้อนี่ก็รู้สึกคิดหนักอยู่นะ
ค่ะถ้า มีแต่ตัวอักษรแต่ไม่ลงมือทำนี่เลิกเลยนะคะวันนี้หมดเวลาของ Wake Up News แล้วนะคะเราทั้ง3คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ